สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะเห็ดแตดำ ดอกน้อยๆ นี่กำลังขึ้นเพียบเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ดอกน้อยๆ แน่ๆ เอามาเฮาก็สิเลือกเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ พุ้นน่ะเบิ่งแหน่นี่ กำลังเกิด กำลังเกิด เห็ดแตดำ นี่ผลของการคือเก็บเห็ดแล้วตัดขาแล้วมาหว่านลง มาหว่านไว้อยู่ป่าที่เก่า เบิ่งทางนี้ก็มีเด้อจ้าเด้อนี่ เกิดเป็นกอเลยนี่ เฮาก็เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่นแฮ่งแต่ดอกสีดำอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งนั่นนี่ ดอกสีดำ ฮอดแต่สิบ่เห็นเพิ่นละ <laughs> ดอกน้อยๆ นี่เพียบเลยนี่ ดอกเล็กดอกใหญ่ก็บ้านฉันอีกแล้ว ดำหลายก็บ่แนมบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกเห็ด แม่นี่จับเบิ่งแน่นี่ โอ้ย เล็บหลุดสิบ โอ้ย เบิ่งแน่นี่ ฮอดจอยเหยียบเต้นจอยไปเห็นดอกเพิ่นสีดำ แต่ละต้นซาด เหยียบซะแตกกอจุ่มเลยว่าซั่นเถาะ ก็มันบ่เห็นนะมันมืด ดอกเพิ่นกะดำตากะฟาง มาเด้อจ้าเด้อ มาเก็บเห็ดแตดำกับเอนจอยจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า มาทุกคนนั่นละ มาซอยกันเก็บเห็ด <laughs> นี่งุ่มเศร้าเก็บเอา มืดคัก ดอกเห็ดสีดำคัก นี่ ส่ำใดส่ำหนึ่งเดี๋ยวบ่เห็นเพิ่นเลยนั่น อีกบ่ทางพี่ จะว่าเห็ดที่อีหยังงุ่มซ่าๆ อยู่น่ะ จ้ะ แม่นี่ ดอกกำลังต้ม กำลังพอดีต้มจืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปไป ดำคิกมิกอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่พี้ เกิดไต่เอก โอ้ย หักซ้ำ กิ่งไม้ เวลาเจ้าตัดขาเจ้าก็มาถิ่มไว้ป่าไม้ไปเรื่อยๆ อ้าว โอ้ พุ้นน่ะ พญากบ <laughs> มึงสิงัดออกมาเป็นกอเลยนี่ พุ้นน่ะจ้ะ เห็นนำบ่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันมืด อยู่ใต้ต้นไม้มันมืด เป็นช่อ เป็นช่อ เกิดเป็นช่อเลยล่ะ มา พางัดออกเป็นกอๆ เลยมื้อนี้ งัดเป็นกอๆ ไปเลย พุ้นน่ะ งัดเป็นกอๆ ให้สะใจไปเลย ต้องย่านเหยียบดอกน้อยเพิ่น มันดำ มันเบิ่งบ่เห็นคักเด้อจ้ะเด้อ ถุงมือก็บ่ใส่ ถุงมือมันสีขาว เวลามันเก็บ มันเก็บยากจ้ะ บ่คือถุงมือสีฟ้า ซื้อผิดเบอร์มาพุ้น ซื้อผิดสีมา พุ้นนะ ปานบอกแต่หมู่ว่า เข้าป่าใส่ถุงหมวกถุงมือว่าติ เจ้าของฮอดแต่บ่ใส่ <laughs> ค่อยๆเก็บพ่อแม่พี่น้อง เจ้าย้านเหยียบดอกน้อยเพิ่น บ่แม่นหยังดอก มันดำ ข้างในนี่จั่งซี้ ดอกดำมันก็เห็นยาก มีอีกบ่ ใต้ฝนกำลังเกิด ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กลุ่มบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดเลย เป็นกลุ่มเป็นกออีหลี พุ้นน่ะ เลิศอีหลี เลิศอีหลี เบิ่งเด้อ <laughs> ดอกมันสีดำ เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ มันเก็บอีหยังงุ่มๆอยู่บ่สิว่าอีกละ เก็บเห็ดแตดำพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเห็ดแตดำ สวยงามอีหลี สวยงาม สวยงาม เห็ดอันนี้มันแตกง่ายๆเด้อจ้ะเด้อ ค่อยๆเก็บ เพราะฉะนั้นดอกแตกเบิด นี่ ปีนี้เห็ดอีหยังก็มาเร็ว เกิดแข่งกันจักสิเก็บเห็ดหยังแหน่ ดอกใดพอเก็บได้ก็เก็บเอา เดี๋ยวกลุ่มนั้นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาเก็บกลุ่มข้างหลังจ้ะพุ่น เก็บกลุ่มข้างหลังแป๊บนึง เดี๋ยวสิถอยมาเหยียบเพิ่น มึงแน่นี่ เบิ่งเราดูนี่พุ่นน่ะ เอาตำกล้อง ปาดติโถ่ สุดยอดบ่จ้ะพุ่นน่ะ เอา เพิ่นนอนมาพุ่นน่ะ เวลางัดขึ้นมานี่ดอกสวยอยู่เด้อจ้ะ ดอกอวบ ดอกใหญ่ ดอกสวย ขาเพิ่นยาวอยู่ หมดละไป มาเอากลุ่มข้างเก่านี่ นี่ดอกหนึ่ง บ่อยากย่างเหยียบย่ำปานใดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิเหยียบดอกน้อยเพิ่น ออกมาพี้ แน่พุ่นน่ะ อ๋อ นั่นบ่ พุ่นน่ะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆทะนุถนอม ปานลูกน้อย <laughs> ดอกมันแตกง่ายจ้ะ ออกมาใบไม้ออกมา ให้สมานำเถาะ เต็มกะต่าแต่เห็ด แม่นบ่นี่ดอกนี่ ดอกใหญ่ปะโถ ดอกใหญ่ปะโถ ที่ อ๋อ แปนบ่ เหลือดอกน้อยเพิ่น ดอกน้อยเพิ่นเอาจั่งมาเล็ม เก็บมื้อหน้า ดอกนี้แตกดอกใหญ่อยู่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เก็บแป๊บๆ อะ ไปๆ พาเบิ่งอีก เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย เก็บแป๊บเดียวเต็มกะต่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเลาะหาเบิ่ง เลาะเบิ่งเห็ดหนังไก่เนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ มื้อนี้พาเก็บเห็ดแตดำก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าพาไปหาเก็บเห็ดหนังไก่ พุ้นน่ะ คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ